มูมู จัดกระเป๋าเสร็จยังลูก พรุ่งนี้เราจะไปเยี่ยมแม่เฒ่ากันที่พรหมคีรีนะ
ครับแม่
พรุ่งนี้เราจะได้เจอกันแล้วนะ แตม เบส ฝน เตย
มูมูมาทางนี้
เฮ้ย แตม
นั่งก่อนนั่งก่อน
วันนี้เราทำอะไรกันดี
กินเที่ยวให้ครบจบในหนึ่งวันไหวไหมมู รับรองสนุกแน่ๆ
อยากไปแล้วสิ
จะรออะไรอยู่ล่ะ งั้นไปกันเลย
ฝน นี่ผักอะไรอ่ะ
มันชื่อว่าผักกูดนะมู
ผักกูดชอบอยู่ตามที่ชื้น
ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง
อาศัยธรรมชาติล้วน
โห เยี่ยมไปเลย
ๆ เมนูเด็ดของเราวันนี้คือผักกูดนี่แหละมู
มันกินได้ด้วยเหรอฝน
กินได้สิ
นี่แหละอาหารท้องถิ่นพรหมคีรีรับรองว่าอร่อย
ครัวบ้านบ้านสไตล์น้ำฝนวันนี้ขอเสนอ ยำผักกูดกุ้งสด
นำผักกูดไปล้าง หั่นผักกูด นำผักกูดลวกน้ำร้อน
ใส่น้ำยำ ใส่ผักกูด ใส่หมูและกุ้ง คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วจ้า
พร้อมทานได้เลย
เย้
โห น่ากินจังเลย
ลองชิมดูสิมู
โอ้ย จะบุกอะไรตอนนี้เนี่ย อดกินยำผักกูดเลยเรา
ถ้าอยากลองชิม
ต้องมาเยือนถิ่นพรหมคีรีนะมู พวกเรารอเธออยู่นะ
บ๊ายบาย
เมืองพรหมคีรี ถิ่นคนมีน้ำใจ ผู้คนไกลไกลสุขใจเมื่อมา คนเมืองนี้มีน้ำใจเมตตา ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ผ่านมาชาวพรหมคีรียิ้มราขอบคุณ